สวัสดีครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะแสดงวิธีการใช้ Add-in สำหรับการอ่านตัวเลขให้เป็นตัวอักษร ในกรณีที่เป็นภาษาไทย Microsoft ได้เตรียมสูตรบาทเทคไว้แล้ว แต่ถ้าเราต้องการอ่านตัวเลขให้เป็นภาษาอังกฤษ จะไม่มีสูตรปกติที่ Excel มีอยู่ นี่แหละครับ นี่คือสาเหตุว่าจำเป็นต้องใช้ Add-in คุณสามารถดาวน์โหลด Add-in นะครับ ได้จากเว็บไซต์ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ไปที่ www.excelexperttraining.com/index-download.html จะมี add-in สำหรับอ่านตัวเลขเป็นตัวอักษรหลายๆตัว ซึ่งตัวที่ผมแนะนำก็คือ add-in ชื่อว่า Money เมื่อคุณดาวน์โหลด money.zip ไปแล้วนะครับ คุณจะได้ไฟล์ชื่อว่า money.xla ขอให้เก็บไฟล์ money.xla เอาไว้ add-in เนี่ยนะครับจะมีนามสกุลเป็น xla จากนั้นเมื่อเราต้องการเราก็จะเริ่มการใช้ add-in เข้ามาใน Excel ถ้าบอกคุณมีเมนู Developer ก็ไม่ยากครับ ให้ไปที่เมนู Developer แล้วไปที่ add-in ขั้นแรกนะครับก็เรียกการโหลด add-in เราต้อง browse ไปหา add-in ให้เจอก่อน แต่ถ้าว่าเครื่องของคุณยังไม่มีเมนู Developer จะทำยังไง เริ่มอย่างนี้ครับ ไปที่ไฟล์ Option Customize Ribbon การ Developer นี่ก่อน หรือไม่นะครับ เราสามารถเปิด Add-in ได้โดยตรงครับ แล้วก็ไปที่เมนูด้านซ้าย Add-in ผมย่อจอให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Go เห็นว่าก็เปิดหน้าจอแบบเดียวกันกับเมื่อกี้ขึ้นมาให้ครับ สิ่งที่เห็นนี่คือรายชื่อ Add-in ที่ Microsoft เตรียมไว้ บางตัวก็เป็น Add-in ที่เราสามารถติดเพิ่มเข้ามาได้ เริ่มจากการกดปุ่ม Browse ด้านขวานะครับ Browse แล้วก็ค่อยๆหาให้เจอครับว่า Add-in ที่คุณนำมาติดตั้งลงไว้ในเครื่องเนี่ย คุณ Copy เอาไว้ที่ไหนยกตัวอย่างเช่นนะครับ คนที่ฝึกเข้าอบรมหลักสูตรสุดยอดเคล็ดลับ จะมีไฟล์ที่เป็น Add-in อยู่แล้ว ผมก็ไปหาไฟล์ครับชื่อว่า money.xla เริ่มต้นจากการคลิกหาไฟล์ money.xla ให้เจอก่อน กดโอเค เครื่องผมนะครับเคยใช้มาแล้วก็จะถามว่าต้องการ replace ของเก่าไหม yes ลงไป คุณจะพบคำว่า expert multi currency unit กาถูกเอาไว้ นี่แสดงว่าตอนนี้เครื่องของคุณนะครับ สามารถใช้สูตร money ได้แล้วครับ จากนั้นไปแล้วก็กดโอเค ครับแล้วก็เริ่มนะครับพิมพ์สูตรลงไปว่าเท่ากับ money วงเล็บเปิด ให้คลิกเซลล์ตัวเลขเงินคอมมา จากนั้นไปสามารถพิมพ์หน่วยเงินได้ เช่นผมต้องการเป็นดอลลาร์ก็พิมพ์ดอลลาร์ลงไป หน่วยสตางค์ต้องการลงท้ายว่าเซนก็พิมพ์เซนลงไป สังเกตนะครับคำว่าดอลลาร์กับเซนเนี่ยต้องอยู่ในกำหนดคำพูด แล้วก็ enter ครับ นี่แหละครับ Excel ก็จะอ่านตัวเลขเป็นตัวอักษรให้ เมื่อคุณใช้ add-in เสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรเอา add-in ออก เริ่มจาก add-in แล้วก็ตัดช่อง expert ทิ้งไปพอกดโอเค คราวนี้ก็ดูนะครับ ถ้าเผื่อคุณใช้ add-in มีสูตร add-in อยู่แล้ว แต่ add-in เนี่ยไม่ได้กาจะเกิดอะไรขึ้น มันจะ error ว่า name ครับ นี่คือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในเครื่องของคุณนะครับ ถ้าเกิดขึ้นคำว่า name เนี่ยแสดงว่าขณะนั้นๆ ในเครื่องของคุณยังไม่ได้โหลด add-in เข้ามาใช้ วิธีการคือว่าให้เริ่มโหลด add-in อย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้ก่อนครับ อย่างเครื่องผมเนี่ยเคยโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็คลิกไปที่ add-in แค่กา ช่อง expert multi currency unit แล้วกดโอเค เสร็จแล้วครับ Excel ก็จะปรับคำว่า name เนี่ยกลายเป็นสูตรทำงานเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเผื่อคุณพบว่ามันยัง error ว่า name อีกนะครับ ให้กดปุ่ม F2 edit ครับ แล้วก็ enter ใหม่ลงไป นี่คือการกระตุ้นนะครับ ให้สูตรทำงานเหมือนเดิมจำไว้นะครับ add-in มีขั้นตอนก็คือว่าต้องโหลด add-in เข้ามาในเครื่องก่อน จากนั้นจึงเปิดไฟล์ที่คุณใช้งาน แล้วค่อยพิมพ์สูตรที่ใช้ add-in นั้นลงไป ใช้ตามลำดับนี้นะครับ หวังว่าคงชัดเจนนะครับ โชคดีครับ สวัสดี